อันนี้เราจะเอาถ่านไปส่งเขานะคะเราจะไปยกถ่านที่ โกดังนะคะ โอ้ ใครจะขยันเท่านี้แล้วนี่ อันนี้ทางไปโกดังของเรานะจ๊ะ นี่นะคะ ประมาณทองไหม ประมาณทองสลิป ยูตัวรา ยูตัวรา เห็น เออ สวัสดีค่ะคิวเด้อจ้าคิว คิวเด้อคิว บางแง่สวัสดีค่ะ ดะโยนเนี่ยดะเนี่ยจ้ะ ลือเนี่ยหมดดะเนี่ย มันลือ แบบโอ้ตุลบะดะบะดะอันนี้โอ้ย โอ้ยเรียกเขียนตัววะ ฮะ น้องหมดเลย โนโนโนมรุหะศพ ทางหาติก็หมดปลาน้องหมดเลยโนมรุหะศพเนาะ
มันไม่บางมันมันพัน
เฮ้ยงูในใจข้างนอกเลยตรุดในยามซีนะจ๊ะ
ยังไง
บงบงหยุด ร้อยแปดร้อยร้อยเจ็ดสิบบาทกิโลหนึ่ง
ไหนครับพี่แย่มาช่วยดิ
นุ่งเงียบเลย
ยุ่งกัน
เราจะมายกขยูงนะคะ นี่นะคะเราจะมายกฐานนะคะเราไม่ได้ยกนะคะเราให้เขายก
ไม่เกี่ยวกับแค่คุณคือตัว
ร้อยร้อยแปดสิบบาท เซ่ซุมสเกนบาท ขยูงนะคะขยูงนู่ มากดกะติได้ดิ เฮ้ยคนนี้ชาวบ้านกดกะนะเฮาเคลียร์เจียนะพวกยันนี่ นี่นะคะเขาเขา นะ อืมสกึบหนึ่งอืม นี่สกึบเลย ไม่ใช่ มือมือคำคำมือดูแม่นะคะคำคำอ่ะอะไรนะ คำเลือกกระดกใบหักชมก ช่อง YouTube นะคะดิดน้อยนะคะ ไอเรายกนะคะแล้วก็มาถ่ายเขาเฉย
มองมา คนกิน
คือมุดดอลินาอยากปบ
โบกแนวรถโจ
ตะลือตราติดเอาหนึ่งตะลือพ้อง เต็มอ่ะ ไม่ นะคะ ตี
เธอเอ็มเป็นตัวติงโทรศัพท์เด้อ
ได้ ตีนะ
ตีนะสังตีนะ ตัวติงโทรศัพท์ เออ เฮ้ยจำเป็นสมปีโยก็ไม่ต้องกินเยอะก็กินไม่จำเยอะตังสดก็ เออมวยไปให้สัน เราเราคิดเรื่องใจเลย
เราเป็นผู้หญิงก็ต้องถึกและบึกบึน โมจับแม่ โน
เธอด่าเอาชีจากเลย
เออวิดาบานอยู่แล้วนะอ่ะอ่ะ กัน กันฟังฟัง ไม่ไรบ้าง ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาถ่านเข้าก่อน
นี่กระดาษกระดาษอะอันนี้